สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ BB จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง หยกเงาและเถ้าควัน Gods of Jade and Shadow ผู้เขียน ซิลเวีย โมเรนากาเซีย ผู้แปล มันทุกา เป็นหนังสือแนวนวนิยายแฟนตาซี นวนิยายผจญภัย นวนิยายแปล คำโปรย การเดินทางสู่โลกใต้พิภพกับเทพเจ้าแห่งความตาย ปี 1927 เมื่อยุคแห่งแจ๊สกำลังฟูเฟื่อง กาชิโอเปอาตุน กลับต้องก้มหน้าขัดพื้นอยู่ในบ้านของตาผู้ร่ำรวย แทนที่จะได้รื่นรมย์กับดนตรีเร้าใจใดๆ เธอใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ห่างไกลจากเมืองซอมซ่อในเม็กซิโกใต้ ชีวิตที่เป็นของเธอเอง แต่ความฝันนี้ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ จนกระทั่งวันที่เธอเปิดกล่องไม้ประหลาดในห้องของตา และบังเอิญปลดปล่อยฮุนคาเม เทพเจ้าแห่งความตายจากตำนานมายาให้ฟื้นคืนชีพ ฮุนคาเมขอให้เธอช่วยเขาชิงบัลลังก์กลับมาจากน้องชายจอมทรยศ หากล้มเหลว กาชิโอเปอาจะมอดม้วย แต่หากสำเร็จความฝันทั้งมวลของเธอจะกลายเป็นจริง กาชิโอเปอาจึงได้ออกเดินทางไปกับมรณะเทพผู้ชวนหลงใหล โดยมีเพียงไหวพริบเป็นอาวุธคู่กาย การผจญภัยพาเธอหกระเหินข้ามประเทศ จากป่าดงดิบแห่งคาบสมุทรยูกาตัง ไปสู่แสงสีศิวิไลแห่งเมืองเม็กซิโกซิตี้ จวบจนความมืดอนธการแห่งโลกใต้พิภพ ดินแดนแห่งสัตว์ร้าย อสุรกาย และความตาย หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 376 หน้า ราคา 395 บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์ Words Wonder นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BB ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย